คำเตือนเหล่าสาวกทั้งหลาย คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาใด ๆ ทั้งสิ้น ก่อนจะรับชมแฮมๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆ น่ารักน่ารักจากช่องแฮมๆด้วยนะคะ
เจอกันอีกแล้วกับน้องแฮมแฮมนะคะ วันนี้ก็มาเล่นเกม Fortune Tree กันนะ คือกด auto 30 นะคะ เข้าเลยซองเข้าเลย วันนี้ซองกระจุยแน่นอน ดูจากละลาแล้วคือแบบกระจุยแน่นอนไม่ได้เจอแฮมเท่าไหร่แล้วค่ะวันนี้ คือมาจัดหนักจัดเต็มกันอีกนะคะ ใครอยากเล่นตามน้องแฮมเล่นตามได้เลย ส่วนใครที่แบบวิน้องแฮมคิดก่อนได้ไหม ได้นะพี่ๆดูแฮมไปเรื่อยๆได้เลย มาพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์ได้เลยใน YouTube นี้นะคะ หรือว่าในช่องไลฟ์สดใน YouTube หรือว่าช่องในไลฟ์สดในช่องทางอื่นนะ มาเจอน้องแฮมแฮมได้เสมอนะคะ มา2ซองแล้วทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่ากระจุย ซองมันกระจุยกับเกม Fortune Tree นะ Fortune Tree เกมต้นไม้นำโชคนะคะ เกมนี้ยังอยู่ในใจแฮม แล้วก็เป็นเกมในตำนานอยู่นะ จะ 2-3 เดือนแล้วนะ เกมนี้ยังแตกดีอยู่นะ พี่ๆทุกคนค่ะ ยังแตกดีอยู่สำหรับใครหลายๆคนแบบวิกำลังคิดว่าแฮมถ้าสมมติพี่เล่นแล้วมันไม่ค่อยแตกเลย พี่มีเทคนิคอะไรบ้างที่แบบพี่จะมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะเล่นได้ใช่ไหม พี่มาตามไลฟ์ช่อง YouTube น้องแฮมได้เลยนะคะ มีเทคนิคตลอดนะ ถ้าเป็นเกม Fortune Tree แนะนำให้เล่นแบบ bet คู่ไป bet คู่ก่อนนะ ติด bet 10แบบที่แฮมเล่นเลย เล่นตามแฮมซึ่งเข้าฟรีครั้งที่2แล้วนะ ถ้าเราซื้อคือแบบ bet 10 บาทซื้อนี่คือ750เลยนะทุกคน โอ้เยอะนะ อันนี้เข้าฟรี2ครั้งแล้วคุ้มแล้วนะ คุ้มมากแล้ววันนี้คือได้กำไรแล้วนะคะสวยๆสำหรับพี่ๆคนไหนที่แบบอยากเล่นตามแฮมก็อย่าลืมนะ เล่นตามได้เลยด้านล่างนะคะ จะมีช่องทางเล่นอยู่เดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube น้องแฮมด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะพี่ๆทุกคนจ๋า